สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน แซ่บนัวครัวพี่เพ็ญ มื้อนี้สิพามากิน กินหยัง กากหมูทอดมื้อวานนี่ ที่บอกไว้ว่าสิมากินกากหมูกับตำแตง ตอนแรกว่าสิตำแตง เอาไปมา บักหุ่งบ่มีพี่น้อง ก็เลยจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องจ๋า บักหุ่งบ่มีก็เลยไปได้บักอิหยังล่ะ ประเทศฟินแลนด์เพิ่นเอิ้นลันตุ มันเป็นหัวเขาเขียวๆ แหม เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ บ้านเฮาน่ะ ประเทศไทยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยัง แต่ก็ฮู้แต่ว่าอยู่ประเทศฟินแลนด์น่ะ เพิ่นเอิ้นลันตุ มันสามารถที่สิตำแบบเป็นแทนบักหุ่งได้ แล้วก็ราคาก็ถูกถูกแบบนี้เลยจ้ะ คันผู้ใดประหยัดก็สามารถสิกินได้ แต่ว่าพูดถึงว่ารสชาติมันบ่คือบักหุ่งเฮาดอก แต่ว่ามันก็สิมีกรุบๆ กรอบๆ กรุบๆ แต่ว่ากลิ่นมันจะบ่คือบักหุ่งบ้านเฮา แต่ว่าบักหุ่งบ้านเฮาแซ่บ แซ่บกว่าจ้ะ เอา มื้อนี้มาลองกินลันตุ แล้วก็ โอ้ย น้ำลายแตก กุ้งสะดุ้ง นี่กุ้งก็เอาน้ำร้อนลวกเอาจ้ะ นี่มีผักชี มีบักพริก มีข้าวปุ้น ข้าวปุ้นก็มีจ้ะ มา เฮามากินนำกันเลยจ้ะ หนังหมูแบบจัมโบ้ เฮ็ดเอง กรอบคัก ให้เบิ่งกรอบบ่กรอบ กรอบคัก ถั่ว ถั่วก็มีจ้ะ ถั่วเสี้ยน เอ้า จวดบัดนี้พี่น้อง จวด จวดแล้วจ้ะ จวด จวด มื้ออื่นก็หยุดดอก มื้อนี้ขอจวดแหน่ <laughs> คำใหญ่ๆ ไป หูบบ่ทัน <laughs> กุ้งเด้งมาก เนื้อเด้งดึ๋งๆ เลย มีมันน้อยน้อยหนึ่งจ้ะ พี่ PEN บ่ได้เอามันออก พี่ PEN มักกินมันๆ ถ้าเอามันออกเบิดน่ะ มันจะแข็งๆ พี่ PEN บ่ค่อยมัก มันแห้งโพด กากหมูจั่งให้มันมีมันแหน่ ติดมันนำจ้ะ มันจั่งแซ่บอีหลี คำแรกไปคำใหญ่แล้ว คำที่สองไป <laughs> คำที่สองเด้อนี่ บักพริก ลูกโดดข่อยเอ้ย ลูกโดดข่อย กินได้แต่ลูกโดดแบบนี้จ้ะ ลูกโดดใหญ่ๆ นี่ ลูกโดดน้อยๆ พริกขี้หนูบ้านเฮาเนี่ย พี่ PEN สู้บ่ไหว ท้องพี่ PEN สู้บ่ไหว ฮู้ดี แสบท้องเบิดคืน นอนบ่ได้เลย <laughs> มื้อใดได้กินเผ็ดๆ เนาะ เอามาคลุกๆๆๆ กับน้ำปลาร้า น้ำนัวมัน กุ้งเด้งดีฮะ ผักชีก็กินได้จ้ะ ผักชี หอม ฟิน ฟินมาก ฟินแฮงพี่น้องเอ้ย แซ่บจ้ะ ทอดเองแซ่บเอง <laughs> ทอดเองแซ่บเอง คักหลาย โอ้ ขนาดใส่บ่หลายเด้นี่ ยังเผ็ดอยู่ บักพริกนี่มันเผ็ด มันเผ็ดอยู่เด้นี่ <laughs> ลูกสาวนั่งฟังแม่อยู่ เบิ่งหน้าก็ฮู้ว่าฟินบ่ฟิน เผ็ด กินมือก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ กินมือแบบ ข้อยว่ามันแซ่บกว่า คือเจ้าว่าจั่งใด ผู้เจ้า พี่น้องทั้งหลาย ผู้ใดมักกินมือ ผู้ใดมักกินส้อมก็คอมเมนต์มาเด้อ พี่น่ะมักกินมือ พี่เพ็ญ ลูกสาวหัวขวัญ พี่เพ็ญมักกินมือแหม แซ่บเด้อกินมือเนี่ย บอกเลยว่ามันได้รสอรรถรสกว่ากัน เออ อีหลี แม่นบ่ ผู้ใด <laughs> คอเดียวกันก็ยกโป้ให้แหน่ <laughs> จัมโบ้ กากหมูจัมโบ้ กรอบ โอ้ โอ้ แซ่บตะนาย จวดค่ะ จวด จวด จวดนำกันจ้า โอ้ เผ็ดอยู่ ที่ฮ้องๆ นี่เผ็ดอยู่เด้อ เออ น้ำปลาแดกก็นัวนัว น้ำปลาแดกนี่ เดี๋ยวไปไทยไปซื้อมาอีก น้ำปลาแดกยี่ห้ออิหยังวะ ชื่อว่าอิหยังดอก ขวดบักใหญ่หนึ่ง ขวดละ 700 กรัม ถั่วเสี้ยนก็มี ถั่วเสี้ยนแนวนี้ คือกินบักถั่วก็อยากกินอันนั้นเด้บัดนี้ อยากกินอันนั้นต่อเด้บัดนี้ อยากกินอันขนมจีนแหม ขนมจีนตีนไก่แหม ใส่เลือดนำ ก็สิแซ่บอะ แต่มื้อหน้าจัด มื้อหน้าพี่ PEN สิจัด จัดเบาๆ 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 อย่าให้ใครรู้ จัดเบาๆ <laughs> เนาะ เส้นข้าวปุ้นจับหนึ่ง จับบักใหญ่เบิดแล้วเด้อ ต้มเส้นข้าวปุ้นถุงหนึ่ง กินข้าวปุ้นจั่งซี้แล้วก็ กินจั่งซี้ก็บ่ต้องกินข้าวได้จ้ะ กินมันอิ่มอยู่แล้วเนาะ เฮากินจั่งซี้เฮาก็อิ่ม บ่ต้องกินข้าว เพราะว่าข้าวปุ้นมันก็เป็นแป้งคือกัน แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า มันก็เป็นแป้งกินได้คือกัน แต่ว่ามันหากกินข้าวปุ้นมันสิบ่อ้วนท่ออัน เส้นข้าวปุ้นนี่สิบ่อ้วน สิบ่มีไขมันหลายส่ำกับกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวตรงๆ เลยนี่ ทั้งน้ำตาล ทั้งหลายอย่างหลายแนว มันสิ คือมันแซ่บน่ะ ข้าวเหนียวน่ะ เวลาเรากินมันจะหวาน มันกินเป็นเทื่อละกระติบ เบิดเทื่อละกระติบก็ได้ แต่ว่าเส้นขนมจีนมันแปรรูปมาแล้วเนาะ มันเป็นการหมักมาแล้ว แปรรูปมาแล้ว มันก็อาจจะบ่อ้วนนะ ได้บ่ <laughs> เข้าข้างเจ้าของ <laughs> เข้าข้าง มันกรอบ กรอบดีครับ หนังหมูบ่หลายเด้อ หมู่บ้าน หนังหมูแค่บ่ถึงโล ประมาณ 600 กรัม พี่ PEN เอาอบ อบแล้วก็ถิ่มไว้มื้อหนึ่ง ถิ่มไว้มื้อหนึ่งค้างคืนไว้เลยจ้ะ ค้างคืนไว้เลย ยามมื้อเช้ามา หรือบ่ายๆ มาก็ได้มาทอด ให้มันแห้งๆ ก่อนน่ะ มันทอดฟูดี อันนี้ทอดฟูดีแฮง บ่แตกเลยนะ น้ำมันบ่กระเด็นเลย แบบทอดง่ายแฮง เป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้าก็เฮ็ดเป็นเบิดเกือบทุกอย่างเนาะ ถ้าอันใดเฮ็ดบ่เป็นก็ซื้อเพิ่น กับขี้คร้านเฮ็ดก็ซื้อเพิ่น แต่ตอนนี้เฮ็ดยูทูบแล้ว ก็บ่ต้องขี้คร้าน อยากเฮ็ดเมนูหยังต้องเฮ็ดเอง เพราะว่าเราก็สิได้ลงคลิปนำ ได้กินนำ ขี้คร้านบ่ได้ แต่ก่อนนี่ขี้คร้านซื้อ ซื้อกิน อันใดเฮ็ดบ่ได้บ่เป็นน่ะ คร้านก็ซื้อกินเอา เดี๋ยวนี้ต้องแบบว่า ต้องเฮ็ด ต้องเฮ็ด เพราะว่ามันก็ได้ลงคลิปพร้อม เพื่อให้คลิป โอ๊ย คือเอื้อมเนี่ย โอ้ เพื่อให้คลิปเราต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอเนาะ อย่างขี้ร้ายก็ลงวันละคลิปก็ยังดี อาทิตย์หนึ่งมี 7 คลิป 7 มื้อ ก็ลงเจ็ดคลิปก็ยังดีเนาะ เดี๋ยวมื้อใหม่ไปหากุ้งตัวใหญ่ๆ มาย่างเกลือ อบย่างเกลือกิน มากินซีฟู้ดเนาะ แบบอบย่างเกลือกินแบบกุ้งเสือแหม กุ้งมันไทเกอร์ เราจะตำเรื่องแต่บักเขือเทศโคโลเคเลนี่มา หมูกรอบนี่พาฟิน บ่แม่นหมูกรอบ หนังหมู แคบหมู เว้าผิด แคบหมู <laughs> เว้าก็เว้าผิดเว้าถูกเด้อ พี่ PEN ก็ได้ อย่าถือสาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> แคบหมู เว้ายามใดก็เว้าแต่หมูกรอบ หมูกรอบ เพราะว่าหยัง <laughs> เพราะว่าอยากเฮ็ดหมูกรอบแหม <laughs> หมูกรอบนี่กินบ่เคยเบื่อ มักกินของมันๆ หมูกรอบนี่ให้มีมันหลายๆ หนังกรอบๆ โอ้ย คือแซ่บคัก หมูสามชั้นจั่งซี้มักกิน แต่ว่าคันเป็นทอดหมูผัดบ่มักกิน แต่ถ้าเป็นหมูกรอบนี่กับแคบหมูนี่กินดีจ้ะ ใช้ได้ ใช้ได้ อ้าว ผัก บอกเลยว่าคันกินแคบหมูเนี่ย มันอิ่มแทนข้าวได้ เพราะว่ามันเป็นของแบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังก็ มันเป็นหนัง มีคอลลาเจนในโตคือว่าล่ะ แต่มันไปอยู่ในท้องเฮาน่ะ มันอืดขึ้นมาอีกเด้ มันเลยเฮ็ดให้เฮาอิ่มตลอดเวลา สิเริ่มอิ่มแล้วเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย ขอบคุณค่ะ พี่น้องป้องปาย ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นซุมื้อ ถือว่าได้รับการตอบรับดี ถึงสิเพิ่มขึ้นมื้อละนิดละหน่อย มื้อละบ่ถึง 10 คน หรือว่า 7-8 คนต่อมื้อ พี่ PEN ก็พอใจ เพราะว่าพี่ PEN บ่ได้คิดหยังหลาย บ่ได้คิดว่าสิเอาหลาย บ่ได้คิดว่าสิไปอยากได้ตอนนี้ อยากได้ผู้ติดตามหลายๆ นั่น พี่ PEN บ่ได้คิดจั่งซั้น พี่ PEN ค่อยเป็นค่อยไปจ้ะ ค่อยๆ ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป ใช้เวลาจักปีหนึ่งมันก็สิบ่ผ่านบ่เนาะ แต่ว่าก็บ่ฟ้าวดอก พี่ PEN ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะ บ่ฟ้าว ก็คือบ่ได้โฟกัสหม้องที่ว่าผ่านหรือบ่ผ่าน โฟกัสตรงที่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุข เฮาได้เฮ็ดคลิปถ่ายทอดออกมาในสไตล์ของเฮา ในที่ความรู้ที่เฮามี เฮาก็ถ่ายทอดออกมา ให้ความรู้ สร้างสรรค์ผลงานออกมา ให้ผู้คนได้เบิ่งเฮา ได้พอใจ ได้เบิ่ง ได้ชอบ ผู้ใดบ่ชอบก็ให้เพิ่นผ่านไป แต่ผู้ใดชอบก็ให้เพิ่นกดไลก์ กดซับสไครบ์เนาะ อีหลี บ่ต้องไปคิดว่าโฟกัสว่าตัวเงินน่ะนะ มันก็สิได้เฮ็ดให้เฮามีความสุข เฮ็ดคลิปให้มันมีความสุขเนาะ แต่มันก็บ่ได้ง่ายเนาะ พูดถึงมันบ่ได้ง่าย แต่มันก็บ่ได้ยากจนเกินไป ให้เฮาเฮ็ดให้แบบชิลๆ เฮ็ดให้แบบคิดว่ามันเป็น เรียนรู้ไปนำ ที่ว่ามันบ่ง่ายก็คือว่าเฮาก็ต้องมีความรู้ เรียนรู้ไปนำ พี่ PEN ก็ค่อยๆ เรียนรู้ไปคือกันจ้ะ ค่อยๆ ไปช้าๆ ล่ะ พี่ PEN ไปไวบ่เป็น สมองก็ช้าแหน่คือว่าล่ะ มันเฒ่าแล้ว <laughs> เฒ่าอีหลี 51 แล้ว ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆ เรียนรู้ไปทีละอย่างสองอย่างจั่งซี้นะจ้ะ ก็จักมื้อหนึ่งมันก็อาจสิประสบความสำเร็จนำเพิ่นเนาะ อาจสิได้สร้างรายได้นำเพิ่นนำแหน่จั่งซี้นะจ้ะ ได้หลายบ่ได้หลายก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ อ้าว มื้อนี้ก็พี่ PEN ขอลาไปก่อน เพราะว่าจักโมงแล้วตอนนี้ อาบน้ำ อาบน้ำนอนแล้วก็มื้ออื่นก็ แต่ว่ามื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดงานดอกจ้ะ แต่มื้อนี้ก็สินอนดึกแหน่จักหน่อย ก็สิไปตัดคลิปแล้วก็สิลงคลิป ตัดคลิปแล้วก็อัดคลิปแล้วก็เฮ็ดปกคลิป กำลังหัดเฮ็ดปกคลิปแหน่ แล้วก็ เบิ่งว่าเราสิเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปได้แบบใดไปในทางใด ก็เบิ่งไปเรื่อยๆว่าสิเฮ็ดแบบใดเนาะพี่ PEN ก็ ขอขอบคุณนะคะขอบคุณที่ เบิ่งวิดีโอนี้ ของพี่ PEN แล้วก็ จากประเทศต่างประเทศบ่ว่าคนไทยบ่ว่า จากพี่น้องเราที่อยู่เมืองไทยบ่ว่าสิอยู่ฟิลิปปินส์เวียดนามหรือว่าสิอยู่จีนหรือว่าสิอยู่อินโดนีเซีย ต่างประเทศนั่นล่ะอะพูดง่ายๆว่าทั้งคนไทยและต่างประเทศก็ขอขอบคุณ ขอบคุณหลายๆจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็พี่ PEN ไปก่อนจ้ะหวัดดีจ้ะ สวัสดีค่ะ